นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หรือเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว มีคลื่นผู้ลี้ภัยสงครามออกจากยูเครนแล้วกว่า 2 ล้านคน ในวันที่รัสเซียประกาศหยุดยิงชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้พลเรือนอพยพออกจากพื้นที่สงคราม จำนวนคนที่หนีตายก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ของผู้ลี้ภัยคือเด็กและผู้หญิง ขณะที่ผู้ชายส่วนใหญ่ปักหลักอยู่ต่อเพื่อจับปืนสู้กับทหารรัสเซีย ปราศจากหัวหน้าครอบครัว ผู้หญิงหอบลูกน้อยหนีตาย กับข้าวของอีกเล็กน้อยที่เป็นสิ่งประทังชีวิต วันที่ตรงกับวันสตรีสากล ขบวนผู้หญิงกลุ่มนี้กำลังมุ่งหน้าไปชายแดนโปแลนด์ พวกเธอมาจากหลากหลายเมืองใหญ่ที่กำลังถูกโจมตีอย่างหนัก จากทั้งทางใต้ ทางตะวันออกและทางเหนือ วันสตรีสากลในปีนี้พวกเธอไม่มีดอกไม้ ไม่มีการเฉลิมฉลองหรือเชิดชู ไฟสงครามกำลังแผดเผาแผ่นดินเกิดของพวกเธอ พวกเธอบอกว่าสูญเสียทุกอย่าง บ้านเรือน ชีวิตปกติธรรมดาที่เคยมี และอาจสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก
We lost our life, our safety. We cannot plan any future because we don't know what will be tomorrow. And it's very stressful now. <sighs> That's all that I can say.
Это очень, <laughs> очень сложно, потому что уже столько лет прожили. Оставить внуков в школу оторвались. Это очень трудно.
Wszystkiego najlepszego.
ที่ชายแดนยูเครนโปแลนด์มีชายคนหนึ่งรอพวกเธอ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างในวันที่มีความหมายกับผู้หญิงที่กำลังตกเป็นเหยื่อของสงคราม ดอกทิวลิปหอบใหญ่ในอ้อมแขนพร้อมที่จะมอบให้กับผู้หญิงที่ทุกข์ยาก พร้อมรอยยิ้มและคำพูดที่เปี่ยมความปรารถนาดี ผมหวังว่าดอกไม้จะทำให้พวกคุณรู้สึกดีขึ้นบ้าง
Dla ciebie.
สำหรับผู้หญิงเหล่านี้ หลังจากรอนแรมฝ่าดงกระสุนออกมาได้ ดอกไม้สีสวยกับการเต็มใจต้อนรับ นี่คือวันที่ดีที่สุดในรอบ2 สัปดาห์นับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้น
I think that's the first time during this day when it felt like it's some special day. I mean, like, holiday and stuff like this, because before that, it was just like the day when you have to do some stuff to get safe.
So thank you for bringing kind of nice emotions.
I give flowers for the woman because today is a day of the woman.
ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร อีกฝั่งของคู่ขัดแย้งที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซีย หญิงชาวรัสเซียกลุ่มนี้นำดอกไม้มาวางไว้ที่นี่ เพื่อให้กำลังใจกับผู้หญิงยูเครนที่กำลังเผชิญความยากลำบากจากผลของสงคราม ดอกไม้ที่พวกเธอนำมาไม่เฉพาะแต่มิโมซาที่ถือว่าเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันสตรีสากล แต่ดอกไม้หลากสีหลายพันถูกนำมาเป็นสิ่งเชื่อมโยงถึงผู้หญิงด้วยกัน พวกเธอไม่รู้จักกัน ต่างเชื้อชาติศาสนาและต่างความเชื่อ แต่สื่อถึงกันในนามของสันติภาพและในนามของผู้หญิง
Шли, потому что мы хотели возложить цветы в память жертв российского вторжения в Ukraine. И 8 марта — это день, когда женщинам дарят цветы, и мы решили возложить те цветы, которые мы купили сами для себя или которые нам кто-либо хотел подарить в память жертв.
Поддержать тех людей, которые находятся сейчас в Украине, и показать, что мы за мир во всем мире.
ในวันที่คนเป็นล้านหลบลี้หนีภัย ในสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งในเมืองใหญ่ของยูเครน ผู้หญิงจำนวนมากยังใช้ชีวิตอยู่ในนี้ มีเหตุผลหลายอย่างที่พวกเธอไม่ไปไหน บางคนต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วยไข้ บางคนไม่อยากจากบ้านไปไกล บางคนรอเพื่อที่จะเป็นกำลังสำรองเข้าร่วมกับกองทัพ ในวันสตรีสากลปีนี้ พวกเธอซุกตัวอยู่บนพื้นซีเมนต์แข็งกระด้างและเย็นเฉียบ ไม่มีดอกไม้ บางคนไม่มีอ้อมกอดจากคนรักหรือสามี ระหว่างการอพยพ ใครบางคนอุตส่าห์หอบหิ้วเครื่องดนตรีติดลงมาด้วย เป็นที่มาของสิ่งเล็กๆที่ปลอบประโลมจิตวิญญาณของพวกเธอในวันนี้ ในความสลัวและทึบทึมใต้ดิน มีแสงจากหลอดไฟจุดหนึ่ง ส่องสว่างที่ร่างในชุดสีดำ พร้อมเสียงบาดลึกของไวโอลิน ท่วงทำนองแม้จะเศร้าสร้อยแต่ก็เปี่ยมความหวัง มันปลุกความรู้สึกบางอย่างในตัวของพวกเธอ ความรู้สึกที่ว่าจะยากเย็นอย่างไร ชีวิตก็ยังคงมีความหวัง ความหวังที่จะได้กลับบ้าน ได้พบเจอครอบครัว และได้เห็นสันติภาพ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ